สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะฮะ แกะกล่องดูของด้านในไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะครับ กับ Boomerang gamma black special นะฮะ ผมเคยใครที่ติดตามมาจะเห็นว่าผมเคยรีวิว Boomerang นะฮะซีรีส์ Boomerang มันจะมีที่ผมเคยรีวิวนะจะมี Thunder Boomerang แล้วก็ Astro Boomerang แต่ว่า Boomerang Gamma ยังไม่เคยรีวิวนะฮะ น่าจะไม่รู้ว่าซีรีส์ Boomerang จะครบหรือยังนะแต่ก็นั่นแหละ ตามนั้น ตัวนี้อยู่ในซีรีส์นักซิ่งลมกดหรือว่าเจ้าหนูลมกดเนี่ยนะฮะสัญลักษณ์ตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นซีรีส์พวกนี้เลย ตัวนี้จะเป็นรหัส item 19506 นะครับ นี้ก็จะเป็นในรูปแบบของโครงซุปเปอร์วันแล้วก็นี่คือแนวทางการแต่งนะฮะ ด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นของด้านใน ตัวมุมแมลง ซีรีส์มุมแมลง จะมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือ จะแถมล้อเล็กจิ๋ว ยกเว้น Thunder มุมแมลงไม่มีล้อเล็กจิ๋วถ้าจำไม่ผิด แต่ถ้าจำผิดต้องขออภัยเพราะว่าผมเคยรีวิวนานและจำไม่ค่อยได้และ เดี๋ยวซีรีส์มุมแมลงทั้ง Thunder มุมแมลงหรือว่าไอตัวมุมแมลงผมจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ โอเค ดูของด้านในกันเนาะมีอะไรบ้างนะฮะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นฉะนั้นงานญี่ปุ่นที่เราก็จะรู้กันว่าจะมีฝาการ์ตูน ฝาการ์ตูนคือเก่าสุดนะฮะ พวกฝาการ์ตูนอย่างที่รู้กันว่า จะมีขายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะฮะแต่ถ้ามาถึงแบบ พวกฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้ Made in ฟิลิปปินส์จะเป็นรถรุ่นใหม่แล้วพวกนี้จะ ตอนแรกก็จะมีฝาคำเตือนและต่อมาก็จะไม่มีฝาอะไรเลยเป็นกล่องเปล่าๆโล่งๆเนี่ยนะโอเค สิ่งที่เราจะได้นะฮะก็จะมีล้อใหญ่นะฮะ ตัวนี้ทรงรูปล้อจะเหมือนคล้ายๆกับตัว Liberty Empire เนาะซีรีส์นี้นะฮะ ยางสลิด ตัว body และ part ของ Super One สี smoke สีใสนะครับ โครง Super One นะฮะ ปีกข้างที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้นะฮะ ถ้าเป็นพวกแมกนัมจะเป็นสีน้ำเงินละ อันนี้ก็เก่ามากขนาดไหนก็ดูจาระบีนะจาระบียังเป็นอลูมิเนียมนะฮะ ถือว่าเก่าอยู่ นี่ก็คือคู่มือการประกอบพร้อมกับตัวสติกเกอร์นะฮะ คู่มือการประกอบก็ไม่ยาก ส่วนสีดำนี่แทบไม่ต้องทำสีมีทำสีนิดหน่อยก็ตัวไอพ่นเนาะ ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นสีเงินนะฮะแต่เนื่องจากไม่มีการประกอบก็ดูได้แค่นี้เนาะประมาณนี้นะฮะ การประกอบโครงซูเปอร์วันก็สามารถหาได้ที่เพลิของ mini4wd Basic นะฮะ ดูตรงนั้นได้เลยเพราะผมทำ คือผมคิดว่าผม โครงรถที่มีในปัจจุบันรวมถึงของเก่าผมประกอบหมดแล้วนะคิดว่าไม่น่าเหลือนะครับนี่ก็ ฝาหลังเป็นฝาคำเตือนนะฮะประมาณนี้ โอเคแต่ถ้าใครคิดถึงความหลังอยากได้รถถึงจะไม่ได้รุ่นรถเรโทรแต่ขอเอารถ ที่เป็นซีรีส์ทามิย่ามาประกอบก็ยังดีก็แนะนำร้านไวรัส mini4wd นะครับมีลิงก์เพจด้านล่างใต้คลิปนะเข้าไปดูได้เลยนะฮะ เลือกชมเลือกซื้อได้นะครับ นึกร้านออนไลน์ไม่ออกก็ฝากร้านไวรัส mini4wd ไว้นะฮะ คลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะครับชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะ สนับสนุนกันดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ